ครับก็ นานาครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ หลังจากที่ตีเหยื่อ พวกหยดยางพวก กบยางนะฮะ ก็เลยเอา เขียดจั๊มลองตีดูบ้างนะครับ ก็หลายไม้อยู่นะฮะไล่กัดอยู่นะครับ โดนแล้วครับอากาศร้อนแล้วครับ วันนี้ ก็สุดยอดครับผม เขียดจั๊มก็ไม่ผิดหวังครับของ น้าเป็นหนึ่งนะครับของน้าเป็นหนึ่งของค่ายจั๊มนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ บอกได้คำเดียวสุดยอดครับผม